วันนี้น้องมดก็พาคุณกวางกับคุณปาร์คนะคะ มาเที่ยวงานไทยตะนาวศรีค่ะ เป็นงานประเพณีกินข้าวห่อของชาวกะเหรี่ยงค่ะนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญแบบนี้เลย ซึ่งคุณกวางกับคุณปาร์คนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เคยมาร่วมประเพณีแบบนี้เลย เป็นงานประจำปีของสวนผึ้งเลยนะคะ
ค่ะ
ที่จัดขึ้นทุกปีเลยค่ะของเดือนสิงหาในแต่ละหมู่บ้านนะคะ
หา
ก็จะมีการทำข้าวห่อค่ะ แล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญให้คุณกวางกับคุณปาร์คนะคะ
เดี๋ยว
ลองชิมข้าวห่อดูค่ะ 1 ปีก็จะได้กิน1ครั้งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานมากๆ แล้ววันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีการประกวดธิดาน้อยตะนาวศรีด้วย น้องเนยหลานน้องมดนะคะ
ค่ะ
ก็มาประกวดด้วยค่ะ วันนี้แต่งหน้าแต่งตัวสวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แทบจะจำไม่ได้เลยนะคะน้องมดแอบมาช้านิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ก็มาทันที่น้องตอบคำถาม และนี่ก็คือลุ้น5คนสุดท้ายน้องเนยนะคะ
ค่ะ และ
ก็ได้เข้ารอบ5คนสุดท้ายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรอบตอบคำถามนะคะน้องแต่ละคนก็คือเก่งและก็สวยกันมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ลุ้นกันมากเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าน้องจะได้ที่เท่าไหร่น้องเนยก็ได้รองชนะเลิศอันดับ2มาเก่งมากๆเลยนะคะ
น้อง ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการประกวดปีแรกของน้องเลยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาลุ้นอันดับ1กันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
น้องๆตอบคำถามกันดีมากเลยค่ะ ก็ได้ผู้ชนะเลิศมาแล้วนะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
น้องเนยนะคะ เป็นเด็กดีแล้วก็เด็กขยันนะคะ แล้วก็เป็นประธานโรงเรียนด้วยนะคะวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ
ค่ะ
ก็มาช่วยงานที่คาเฟ่น้องมดด้วยงานนะคะ
ในด้วย
ก็จะมีสินค้าต่างๆ ค่ะ มาขายเต็มไปหมดเลยมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยพี่ๆแวะมาเที่ยวแวะมาชิมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
มีถึงวันที่ 8 เลยนะคะ วันที่ 7 ก็คือมีน้องลำไยมาด้วยค่ะ วันที่ 8 นะคะพี่เสกโลโซมา แล้วก็มีลิเกสอนรามน้ำเพชรมาด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่ๆนะคะ อยากมาดูใครนะคะ แวะเวียนกันมาได้เลย และร้านค้านะคะ
ค่ะ
ก็มีให้ซื้อหลากหลายเลยค่ะน้องมดเดินแป๊บเดียวนะคะ ของเต็มไม้เต็มมือเลยเดี๋ยวน้องมดแวะมาอีกแน่นอนค่ะ
เลย
พี่ๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะกว่าจะได้กลับบ้านนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเต็มไม้เต็มมือหมดแล้วกินไปด้วยเดินไปด้วยเลยค่ะ